อ่านตามสคริปต์มันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติเราก็จะเดินไปเราก็จะชิมทีละร้านไปเลยนะคะ ทีละ เริ่มจากน้ำเต้าหู้ก่อน นี้นะคะน้ำเต้าหู้นะคะน้ำเต้าหู้นี่ใครสนับสนุนมาคะ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะน้ำเต้าหู้อยู่ทางด้านนี้นะคะด้าน ริมโบสถ์นะคะ
ข้างโบสถ์เลย
ติด ข้างโบสถ์เลยนะคะน้ำเต้าหู้ก็ต้องคู่กับปลาท่องโกปลาท่องโกของอำเภอโคกสำโรงนะคะสนับสนุนมาค่ะ ไอติมโบราณไอติมโบราณนี้ของใครสนับสนุนมาคะ ใครคะมาเองคุณอะไรคะ คุณสามารถสุขสำราญนะคะวันนี้สนับสนุนไอติมโบราณนะคะ ไอติมหลอดเนาะไอติมหลอด ตรงนี้เป็น ขนมจีบค่ะขนมจีบจากวัดบางโพงเทนะคะวัดบางโพงเทนะคะ อันนี้ อะไรคะนี่อะไรคะ เฉาก๊วยนมสดจากไหนคะ อ๋อวัดแก้วจันทรารามจำสลับกันค่ะค่ะขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นโดนัทจากไหนคะ
เอาไอ้เนี่ยแขวน
ที่บ้านของคุณแลกขวัญค่ะ ค่ะอ๋อคุณแลกขวัญเหรอคะเนี่ยคุณแลกขวัญจำคุณครูไม่ได้ใช่ไหม จำไม่ได้ คุณป๋อม โอ้คุณป๋อมสวัสดี คุณครูก็จำลูกศิษย์ ตรงนี้เป็นกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมจากครอบครัวรอบกิจนะคะนี้จำขึ้นใจนะคะอยู่ในใจตลอดเวลานะคะ แล้วก็แตงโมจาก แตงโมแล้วก็มีใส่ไส้ขนมใส่ไส้นะคะ
ของชอบมากครับ
ชอบทานเยอะๆเลยค่ะแล้วก็มีเปียกปูนนะคะขนมเปียกปูนนะคะโหเยอะมากเลย ลืมจะใส่ค่ะ ตรงนี้อะไรคะขนมอะไรคะ ขนมต้มนะคะขนมต้มและอันนี้นะคะ
อร่อยครับ ครับผม
กับขนมใส่ไส้นะคะ สนใจขนมไทยทางด้านนี้ได้เลยค่ะ โอเชียนมีอะไรมาลูก
มา
ไข่กระทะกับยำไก่แซ่บจากที่ไหนคะเนี่ย โคกสำโรงวิทยาถึงว่าคุณครูสาเลาะและอยู่แถวนี้เพราะว่าขอบคุณค่ะลุงโจกค่ะและตรงนี้เป็นข้าวเหนียวหมูฝอยจากห้างหุ้นส่วนจำกัดคงสมบัตินะคะ ข้าวเหนียวหมูฝอยรสเด็ดนะคะ เดินไปเรื่อยๆนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะว่ายังไงลูก วิ่งหรือเปล่าคะไม่ได้วิ่งเดินตามคุณครูก็ได้มา มาถึงตรงนี้นะคะเป็น หมดยังเนี่ย Beanie Nice Development นะคะวันนี้มาให้บริการ มีคุกใช่ไหมคะมีคุกแล้วก็น้ำดื่มด้วยสวัสดีค่ะคุณน้าคนสวยคุณน้าพีคนสวยสวยและรวยมากนะคะ ไปทุกงานที่เป็นงานบุญขอบคุณมากค่ะ
พี่เก่งแล้วเน้นทำบุญ
นี่มันต้องอย่างนี้ค่ะ
หยิบเลยค่ะหยิบเลย
ตรงนี้นะคะแซนด์วิชไส้แยมนะคะแซนด์วิชไส้แยมค่ะ
หยิบได้เลย มีเยอะค่ะมีมาเยอะเลย มาหยิบได้เลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นยาคูนะคะยาคูจาก กลุ่มเพื่อนรักนะคะกลุ่มเพื่อนรักนะคะ แล้วก็ชมรมชาวโคกสำโรงนะคะวันนี้มียาคูนะคะ
ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ และตรงนี้นะคะน้ำแข็งใสที่อร่อยที่สุด น้ำแข็งใสที่อร่อยที่สุดในโคกสำโรงค่ะน้ำแข็งใสน้ำมันนะคะวันนี้จากที่ไหนคะที่ไหนสนับสนุนมาคะ ชำนาญยนต์นะคะโดยน้องอ้วนนะคะวันนี้นะคะน้ำแข็งใสนะคะเป็นน้ำแข็งใสที่อร่อยที่สุดในโคกสำโรง
พี่ป๋อมน้องก็ต้องการ
ตรงนี้นะคะขนมรังผึ้งนะคะขนมรังผึ้งนะคะกำลังออกร้อนๆเลยนะคะ
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดต้มหวานๆนะคะ
วัดเขาจระเข้
จากวัดเขาจระเข้นะคะ
อันนี้ของ
ใส่ถุงให้ได้นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวใส่กระสอบ
ชอบมากเลย
ได้ค่ะ อันนี้ของยากับเจ๊ง้อนะคะกระเจี๊ยบสด
ค่ะแล้วก็มีน้ำกระเจี๊ยบสดแล้วก็น้ำมะขามนะคะขอน้ำมะขามด้วยนะคะขอน้ำมะขามด้วยนะคะ
เจ๊ยากับเจ๊สุ
ขอ
ค่ะกับเจ๊ง้อค่ะเจ๊ง้อกับคุณยาค่ะ
ค่ะ น้ำกระเจี๊ยบสดนะคะกับน้ำมะขามนะคะของ น้องยาของคุณยานะคะ กับเจ๊งอนะคะ ถึงไหนแล้วคะท่านสท
เจ๊เล้งครับเจ๊เล้งเจ๊น้อย แล้วก็ข้าวต้มครับ
ค่ะเป็นข้าวต้มหมูนะคะจากนายมีแอนมีทามโยคะนะคะแล้วก็เฮียเล้งเจ๊น้อยนะคะวันนี้สนับสนุนก๋วยเตี๋ยวน้ำมานะคะวันนี้ถ้าเฮียเล้งและเจ๊น้อยไม่สนับสนุนก๋วยเตี๋ยวเราไม่รู้จะว่าไงนะคะเป็น ผู้ค้าส่งรายใหญ่ในโคกสำโรงนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะอุปกรณ์ในการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะตรงนี้เป็นข้าวผัดนะคะข้าวผัด ทางไหนคะ มาด้วยกัน อะไรลูก กองเชียร์ FC เยอะค่ะตรงนี้เป็นผัดไทยรสเด็ดของน้าเต่านะคะ หาทานที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะนอกจากของสาวสิงห์ในวันนี้นะคะสำหรับผัดไทยเจ้านี้นะคะเพราะว่าวันนี้เราไปหาที่อื่นเรามาช่วยงานบุญก่อนใช่ไหมคะ อย่าทักอย่าทักกำลังผัดอยู่เดี๋ยวคุณกิน ตรงนี้นะคะเย็นตาโฟดูจากเครื่องแล้วเหมือนจะเป็นเย็นตาโฟไหมคะแล้วก็จะมีอ๋อไอติมนี่หรือนึกว่ามีไอติมด้วยเหรอไม่ใช่ไอติมจากโรงทานอื่น ตรงนี้อะไรเอ่ย ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะเป็นอาหารเหนือนะคะสนใจทานได้นะคะตรงนี้ค่ะวันนี้อาหารเรามากมายนะคะอธิบายไม่หมดจริงๆที่โพยในมือนี่ก็ประมาณ10หน้านะคะ10หน้ากระดาษ เลาะไปเรื่อยๆ
รอไป
ตรงนี้นะคะเป็น มีเฮงนะคะ เป็นมีเหลืองแห้งนะคะหน้าตาน่าทานทีเดียวนะคะ กำลังขึ้นมาอีกค่ะเป็น โดนัทใช่ไหมคะโดนัทนะคะตรงนี้เป็นโดนัทจากคุณอะไรคะ ของวัดหนองหอยนะคะวันนี้นะคะเราจะเห็นว่าวงการ ศาสนาของเรานะคะช่วยสนับสนุนกิจกรรมนี้กันอย่างพร้อมเพรียงนะคะค่อนข้างคึกคักค่ะ ต่อไปเป็น กระเพาะปลาค่ะกระเพาะปลาจาก วัดนิมิตมงคลค่ะ
อำนาจค่ะ
ค่ะ
พริกไทยใส่ด้วย
นี่นะคะ สักถ้วยไหมคะท่านสอ
น่าจะดีครับ
ได้ก็ดี ตรงนี้ค่ะถ้าใครอยากแซ่บมาตรงนี้ค่ะส้มตำนะคะถ้าทานน่าอร่อยทีเดียวนะคะส้มตำจาก
อันนี้ปลาร้าจากโคกสำโรง
โอ้ข้าวเหนียวส้มตำจากวัดหนองไผ่สามัคคีและคณะสงฆ์ตำบลหนองแขมเขต1และเขต2นะคะ อ้าวตายแล้วทำให้หนูใหม่ทำให้หนูใหม่ ตรงนี้มีไอศครีมด้วยไอศครีมจากไหนเอ่ยตรงไหนลูกอาทิตย์คุณดูสิลูก ไอติมกะทิจากนายช่างสำราญแล้วก็คุณป้าระเบียบนาคประสงค์บ้านหลุมข้าวนะคะ ไอติมกะทินะคะ และตรงนี้ของวัดกำแพงประชารามและคณะสงฆ์ตำบลคลองเกตเขต1นะคะเป็นข้าวผัดกะเพรา2กล่องค่ะเผื่อลูกด้วย
ใคร
เหนื่อยวะ อาจารย์นุชค่ะคุณกะปิของคุณปเนียม
อุ้ยข้าวคลุกกะปิ หมดไปแล้วขายดีมากค่ะวัดกำแพงเหมือนกันนะคะข้าวคลุกกะปิหมดแล้ว
ขายดีมากเลย เอากูบอกไปดิว่าเอาถุงไม่มีนะ เอาไหม
เดินตามครูอย่างเดียวลูก คอยถือให้ นี่แหละที่มาของคำว่าตลกรับประทานละค่ะ เลยเดี๋ยวเลยค่ะเนี่ยลูกชิ้นปิ้งร้านนี้แหละที่เราเคยทานทะลุสอทอ
ครับ
ลูกชิ้นปิ้งเจ๊จิ๋มใหญ่ค่ะ
ใหญ่จริงไหมดูที่ทีมงานเนี่ย
ดูจากทีมงานแล้วใหญ่จริงค่ะไม่ต่ำกว่า80
น้ำหนัก
น้ำหนักนะคะ แต่วันนี้ลดไปแล้ว10 โลเพราะว่าไปวิ่งมา ก็เราเที่ยวบ่อยไง
ก็เราติดเที่ยวเหมือนกัน
น้ำจิ้มอร่อยนะคะลูกชิ้นรสเด็ดนะคะเจ๊จิค่ะอ๋อ ขายอยู่ตรงข้ามศาลหลักเมืองนะคะของอำเภอโคกสำโรงไปได้แต่วันนี้อย่าเพิ่งไปนะคะวันนี้เราทำโรงทานนี้จะไม่ขาย ตรงนี้เป็น ขนมปังปิ้งนะคะจากไหนคะเนี่ย ตรงหน้าวัดสิงห์นะคะเดี๋ยว จากวัดราช สารามนะคะและคณะสงฆ์ตำบลวังเทิงนะคะวันนี้ขนมปังปิ้ง หอมน่าทานมากเลยเช้าๆอย่างนี้ขนมปังปิ้งสักชิ้นกาแฟสักแก้วนะคะอ๋อแต่ไม่มีกาแฟตรงนี้มีเป๊ปซี่ค่ะแทนกันนะคะสวัสดีค่ะ
ไอ้ตัวน้อย เร็วๆอย่าช้า
ตรงนี้บอกว่าเป๊ปซี่ดีที่สุดค่ะ
สะสมวัดสิงห์ค่ะ สะสมวัด
กลุ่มสะสมวัดสิงห์นะคะเป็นเป๊ปซี่นะคะ ขอโทษนะคะมือหนูไม่ว่างเลย
จ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คนตากล้องถือมาให้
คุณครูพัชรีวันรับน้ำเป๊ปซี่สักแก้วไหมคะ เอาคุณครูอารีก็มา
ไม่มาหา
เสียงสามประสานเจอกันในวัดเราใส่บุญแท้ๆ
ครูกับครูมาเจอกัน
ครับผม
เหมือนไม่เคยเจอ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป๊ปซี่สักแก้วขนมปังสักชิ้นนี่ชา ตรงไหนต่อตรงไหนต่อลูก
ไก่
ข้าวอุ้ยตรงนี้มีข้าวมันไก่ข้าวมันไก่จากคุณจุไรรัตน์อมรรุจินะคะแล้วก็โรงเรียนสอนขับรถธนายนนะคะสนับสนุนข้าวมันไก่มาวันนี้อร่อยมากเจ้านี้ขอบอกเลยเราดูจากหน้าแม่ครัวแล้วเรารับรองการันตี นะคะ เมื่อไหร่จะมาชิมนั่นสิเมื่อไหร่จะมาชิมคะท่านสท
จะหมดแล้วด้วย
เดี๋ยวจะหมดแล้วด้วยต้องเก็บมาให้แล้วล่ะค่ะ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บจากครอบครัวคังผานะคะก๋วยจั๊บจากครอบครัวคังผาค่ะ ก๋วยจั๊บที่ขายอ๋อเราดูจากแม่ครัวแล้วอร่อยแน่นอนการันตีจากแม่ครัว
อะไรล่ะ
จากโอ้แม่ครัวอิ๋วแกงอร่อยค่ะแต่ต้มเป็นไงคะไม่อร่อยไม่อร่อย
ตายแล้ว
เพราะว่าแกงอร่อยเดียว สนุกสนุกสนุกความสนุกสนุกกันนะคะ บรรยากาศเป็นกันเองวันนี้มีความสุขสุขภาพดี ตรงนี้เป็น ข้าวเหนียวไก่แดงนะคะใช่ไหมคะอุ้ยเจ้านี้ก็อร่อยหนูเห็นขายอยู่ข้างกำแพงวัด ของคุณน้อยคุณแขกและคณะนะคะข้าวเหนียวไก่แดงนะคะวันนี้มาให้บริการนักกีฬา ที่มาวิ่งในวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ขนมปังสังขยานะคะขนมอุ้ย
ได้เลยค่ะ
นะคะคุณแตนน้ำปั่นนะคะวันนี้ขนมปังสังขยาใบเตยนะคะมาให้บริการแล้วก็ คุณจงเผือกสะอาดนะคะเป็นน้ำเก๊กฮวยน้ำโอเลี้ยงแล้วตรงนี้มีข้าวต้มกุ้ยนะคะจากไหนคะข้าวต้มกุ้ย
680
มาด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วก็
เครือวันค่ะ
คุณเครือวันนะคะคุณเครือวัน อันนี้น้ำอะไรลูก น้ำโอเลี้ยงกับ เก๊กฮวยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก ไม่รู้ต้องเอามาชิม ไม่มีแล้วใช่ไหมล่ะ วันนี้ของ ที่มาช่วยโรงทานเราเยอะมากนะคะนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะท่านสทเราใกล้ได้พักผ่อน
ใกล้ได้
ส้มตำค่ะส้มตำรสเด็ดนะคะ รสแซ่บรสแซ่บเลย
ปูใช่ไหม
ลูกหลานตำเผือกยายหมู่5ส้มตำรสแซ่บค่ะ ใครอยากทานส้มตำมาตรงนี้ได้เลยนะคะ
พี่ครับพี่ครับ เมื่อกี้พี่บอกว่าน้ำเป๊ปซี่อยู่ไหน
น้ำเป๊ปซี่อยู่ตรงนู้นเลยลูกเอาแก้วนี้ก่อนไหมเอาแก้วนี้ก่อนไหมยังไม่ได้ดื่มอ่ะให้ เอาอันนี้แหละลูกอ่ะนี่แหละยังไม่ได้ดื่มเขาให้มา ไปตรงนู้นเลยลูกตรงนู้นนะคะ เหนื่อยมากนะคะ
ครับ
เราไม่รู้
ร้านสุดท้ายแล้วครับ
ร้านสุดท้ายเป็น ขนมครกนะคะขนมครกจากวัดสระสองตอนและคณะสงฆ์ตำบลคลองเกตเขต2นะคะขนมครกนะคะเป็นขนมครกโบราณนะคะเจ๊แขกแหกปากที่ว่าอร่อยก็สู้ของเราไม่ได้นะคะ ปกติขายที่ไหนนะคะ ปกติขายที่ไหนคะ
ขายหน้าวัดแก้วไม่ใช่ สินชัย
ขายอยู่หน้าโรงแรมสินชัยนะคะไปอุดหนุนได้นะคะแต่ถ้าวันนี้อยากทานฟรีมาตรงนี้ค่ะถ้าอยากเสียตังค์ไปหน้าโรงแรมสินชัยนะคะ แล้วก็ข้าวโพดคั่วของลูกหลานหลวงปู่เทพตัวนี้ กำลังคั่วอยู่นะคะร้อนๆเลยอร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอนนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะไม่เจอกันนาน
นึกว่าพิธีกรที่ไหน
พวกกัน สวัสดีค่ะโอ้วันนี้นักวิ่งนะคะหน้าตาคุ้นเคยเยอะแยะเลยนะคะเราไม่เชื่อไม่น่าเชื่อถ้าไม่เห็นกับตานะคะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์นักวิ่งหน่อยไหมคะ
ได้ครับ
อยากทราบความรู้สึกหลังจากเข้าเส้นชัยแล้วเป็นไงคะ
เหนื่อย
เหนื่อยแต่
ก็ภูมิใจ
ใจใช่ไหมคะวันนี้ทำบุญเท่าไหร่คะ20,000
20,000
ค่ะ
ไม่เน้นวิ่งเน้นทำบุญ
ไม่ใช่ค่ะเรามาทำบุญค่ะเราพักกันสักนิดไหมคะหรือเราจะสู้กับด้านหน้าคะ